แอบกลัวนิดนึงว่า จะลืมแอนหรือเปล่า ให้ทุกคนเห็นว่านี่คือโอปอลสุชาตา แอนคิดว่าเอาเป็น 6 หรือ 7 ไปหาจุดปรับที่จะแบบ เข้ากับความคิดเห็นของคนอื่นก็ได้ แต่ว่ามันต้องไปในแนวทางของเราเอง เพราะถ้าเราเฟคคนเขาจะดูออก แอนเชื่อว่ามงสามมาได้ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มาเล่นๆเหมือนกัน
พอภารกิจจักรวาลเราเสร็จสิ้นแล้วเนาะเป็นไงบ้างคะชีวิต
ยังไม่เสร็จค่ะ
อ้าวไปต่อเหรอ จะไปไหนต่อ
ไม่เรายังถือตำแหน่งรองหนึ่ง Miss Universe อยู่เลย
นี่
อย่าลืมหนูนะ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมเป็นไงบ้างชีวิตตอนนี้
ก็ทำงานเรื่อยๆค่ะ ตอนแรกแอนก็แอบกลัวนิดนึงว่า จะลืมแอนหรือเปล่า
ใครจะลืม
<laughs> แต่ว่าก็การทุกวันเหมือนเดิมค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหน้าที่ของรองหนึ่ง Miss Universe ค่ะตอนนี้เรายังต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่แบบ อยู่กับทางกองอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยที่เราได้รับตำแหน่งแล้ว เราก็มีหลายคนทั่วโลกที่เห็นเราเป็นแรงบันดาลใจ เราก็ทำเต็มที่ทุกวัน เราก็พยายาม เป็น positive influence ให้เขาไปเรื่อยๆค่ะ
ซึ่งก็ต้องไปไกด์แนวทาง
ใช่
เราต้อง
ให้น้องไหมเพราะเราก็ผ่านดงละตินมาแล้วเรียบร้อย เออ
<laughs> ใช่ค่ะ จริงๆ ถ้ามีอะไรที่อยากให้ปรึกษาหรือว่าอยากได้ advice อะไรแอนยินดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าแอนเชื่อว่าทางกองแบบ train น้องหนักมากๆเพราะว่าเราก็ไปเป็นทีมใช่ไหมคะ
เออ
แล้วก็น้องมีเทรนเนอร์กับคุณครูที่สอนที่ดีมากๆอยู่แล้วค่ะ
แล้วในโฟกัสเราตอนเนี้ยตัวแทนของเราที่ได้มา
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สำหรับแอนนะคะแอนเชื่อว่าน้องคือเป็นผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเอง แล้วอยากให้เขาหาจุดเด่นของเขาให้ทุกคนเห็นว่านี่คือโอปอลสุชาตา Hello โอปอล
เออ
I am here ใช่ไหมคะ
เออ
ก็อยากให้เขาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ไม่อยากให้เขาไปฟังคอมเมนต์หรือไปอ่านว่าใครไม่ happy เรื่องอะไร
คิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้
ใช่พวกจะมีคนแสดงความคิดเห็นอยู่แล้ว แล้วเราจะไม่มีโอกาสที่จะทำให้ทุกคน happy อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ทำอะไรที่ทำให้เรา happy เอง แล้วก็สิ่งที่เรารัก passion ของเรามันก็จะออกมาในออร่าของเรา
เพราะสิ่งที่น้องโดนก็จะแบบenergy drop บ้างแหละ
เออ
ค่ะ
ง่วงบ้างแหละหลับบ้างแหละอะไรเงี้ยคือเราฟังแล้วรู้สึกไงบ้าง
แอนก็โดน
เหมือนกันค่ะ แอนก็โดนค่ะแต่ว่าแอนเลือกที่จะไม่ฟัง
เออเออ
เพราะว่าบางครั้งมันเป็น personality ของเรา แล้วอาจจะแบบโอเคหาจุดปรับที่จะแบบ เข้ากับความคิดเห็นของคนอื่นก็ได้ แต่ว่ามันต้องไปในแนวทางของเราเอง เพราะถ้าเราเฟคคนเขาจะดูออก แล้วเราเฟกนานไม่ได้ กว่าคนจะมารู้ว่าโอเค this is the real you เขาก็จะ เห็นอยู่แล้วก็
จริงๆในมุมมองแอนนะคะเป็นนางงามต้องดีดไหมต้อง energy แบบล้นไหมคะ
หนูคิดแอนคิดว่าไม่นะคะแอนคิดว่าการที่เราเป็นนางงามเราเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้นำที่มีแพลตฟอร์มที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเห็นจากสิ่งที่เราทำเราไม่ต้องไปดีดหรือว่าไปต้องไปไอ้อะอะอะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวของเรา
จำเป็นไหม อ่า
องค์กรเลือกเราเพราะว่าเราเป็นตัวของเราเองแล้วถ้าเราไม่ได้เหมาะสมเขาก็จะไม่เลือกเราใช่ไหมคะแต่ว่าประชาชนหรือว่าคนที่ติดตามเราก็ต้องทำใจว่านี่คือคนที่จะ represent Thailand แล้วเราต้อง
อ่า
support เขา
อืม
อืม
เต็ม10นะวันเนี้ยให้ตัวแทนของเราเท่าไหร่
ตอนนี้ใช่ไหมคะ ก่อน MU
ก่อนจะไปประกวดเนี่ย
ก่อนจะไปก่อนจะไป
ณปัจจุบัน
แอนคิดว่า เอาเป็น 6 หรือ 7
อืม
ไม่ใช่เพราะว่ายังไม่ดีพอแต่ว่า space for improvement คือน้องเก่งแล้ว แต่ว่าอยากให้น้องหาจุดของตัวเองที่จะ shine ออกมา เหมือนเขายังอยู่ใน cocoon นิดนึง แต่ว่าอยากให้เขาออกมาเป็น butterfly เลย ใช่ เพราะแอนเชื่อว่ามงสามมาได้ แต่น้องต้องแบบ ต้อง fight เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มาเล่นๆเหมือนกัน
มัน
<laughs> แอนเชื่อว่าคน ประเทศอื่นๆก็ไม่ได้มาเล่นๆเหมือนกัน
ดังนั้นแอนก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาเสมอ
แน่นอนค่ะแน่นอน
ในวงการบันเทิงล่ะคะเรามีวางเป้าหมายให้ตัวเองไหมเราจะไปตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สนใจค่ะ ถ้ามีโอกาสยินดีที่จะรับค่ะ ถ้ามีซีรีส์หรือหนังหรืออะไรก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
อืม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ